สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้เราออกปฏิบัติการแล้วครับ เราปลูกยางไว้วันที่19คุณผู้ชม ฝน ตกมาประมาณ2 วันแต่ตกมาแบบนี้ครับนี่ครับ แผ่นดินยังไม่ชุ่มชื้นเลยครับคุณผู้ชมผมก็ต้องมาทำแบบนี้ครับ เอาใส่ ถังพ่นยาเนี่ยครับ แต่ถังนี้เราไม่ได้พ่นยานะครับเราจะใช้สำหรับพ่นน้ำอย่างเดียวนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเอามาเกยตรงนี้เอาเกยตรงนี้
เดี๋ยว
เต็มแล้วเหรอ
เต็มแล้ว
มันลก
นี่ต้องนิดหน่อย ธรรมดาของ
เราใช้ถังแบบนี้ครับถังที่เราซื้อมาใหม่ไม่ต้องใช้ยานะครับเราเพื่อจะมาลดน้ำต้นยางพาราครับ เราทำแบบไหนครับเรามาดูกันครับเราทดสอบกันครับคุณผู้ชม เราจะรู้ได้ยังไงว่าต้นไหนกินเท่าไหร่นะครับ เอาเกยปากเลยเอาเกยปากเลย
เอาละอีก็ได้ครับบ่ใส่นั่นได้อยู่ เป็นยังนะเขาก็ปล่อยปุ๊บนะ
อ้าวพอ ทั้งหมดนี้เราต้องใช้น้ำบาดาลแบบ บาดาลน้ำตื้นก็ได้ครับน้ำบ่อน้ำครับอย่าไปใช้น้ำประปาครับน้ำประปามันเขาจะมีพวกสาร เกี่ยวกับอะไรนะ
คอลิน
สารคลอรีนครับสารคลอรีนแล้วก็เป็นสารอะไรอีกนะสารส้ม
ทำให้
ผมเกรงว่าเวลาใช้น้ำประปานี่
นั้นต้นไม้มันชะงักการเติบโต
ต้นยางมันอาจจะ
ชะงักการเติบโต
ชะงักครับเพราะว่ามันมีสารเคมีด้วยเราจะใช้น้ำบาดาลน้ำตื้นแบบนี้ครับ หรือบาดาลน้ำลึกก็ได้ครับสำหรับ
กินเอา
บาดาลที่สำหรับอบตที่เขาสูบขึ้นมานะครับ ที่เขาไม่ได้ใส่พวกสารเคมีก็ใช้ได้อยู่ครับนี่ผมก็ บาดาลน้ำลึกของอบตที่อำเภอเวียงสาครับ เราจะใช้ยังไงครับเราต้องวัดแบบนี้ครับคุณผู้ชมต้นไหนกินเท่าไหร่นะครับดูครับ ต้นไหนก็กินเท่านี้แหละครับพอครับเพราะว่า เท่าขวดนี่ก็ประมาณสัก250 ซีซีครับคุณผู้ชม เราก็ใส่ให้เต็มแล้วเรานับนะครับ นับเลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 เมื่อสักครู่นี้ผมใส่ไปแล้วนะครับ30ครับนับ30แต่นี้ผมนับ25มันเต็มพอดีครับ25เต็มนะครับมาดูครับว่าเรา25เต็มก็คือกินแค่นี้นะครับเราต้องนับนะครับนับทุกต้นนะครับเพื่อให้ เขาได้กินเท่านี้ก่อนครับ3วันเราเข้า1ครั้งนะครับท่านผู้ชม2วันมันก็เราไม่มีเวลาครับ ถ้า2วันก็ดีแต่ของส่วนตัวผม3วันนะเข้าครั้งนะครับ ที่จะปฏิบัติการในการให้น้ำต้นยางพารา สวนนี้ก็ประมาณ10ไร่10ไร่นี้ผมลงแล้วประมาณ800ต้นครับคุณผู้ชมมาดูกันเลยครับผมทำอย่างไรนะครับ มาดูผมทำงานก่อนครับ อันนี้ ต้องใส่รถกระบะแบบนี้นะครับเวลาเราแบกจะได้ง่ายครับ ถ้าไม่มีรถกระบะก็เป็นรถ3ล้อพ่วงข้างก็ได้นะครับวางแบบนี้ครับ
ต้นบุญมาเนาะ
เอาไปปุ่นเลยเนอะในปีจะสาธิตนี่ไอ้ไปเริ่มปุ่นเลย แถว3
อืม
ในตอนผมสาธิตพวกเอาใกล้ๆนี่นะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ ชมแบบง่ายๆครับ ต้นไหนกินแบบไหนครับเอาครับผมจะปฏิบัติการแล้วครับต้นนี้นะครับท่านผู้ชม เอาดูกันเลยครับ ผมจะนับแล้วครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25คงพอแล้วครับ25พอเมื่อสักครู่นี้ผม30นะครับ เอาต้นนี้ต้นอีกต้นหนึ่งครับคุณผู้ชม ลองดูครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25อ้าว พอแล้วครับ25 ครั้งนะครับเขาก็ได้กินประมาณ250 ซีซีแล้วครับถ้าถามว่าให้กินเยอะได้ไหมก็ได้ครับแต่เราน้ำเราไม่พอใช้ครับผมมันทุกมาก็ประมาณ ประมาณ ถังแบบนี้มันยกง่ายครับแต่ถังอื่นมันมีปัญหาว่าเราเวลาเราตักลงใส่ถังมันจะช้าครับถังแบบนี้มันยกง่ายครับแต่มันนี้หาซื้อได้ประมาณ ถังละ50 บาทครับ มันเป็นถังของเกลียวไซกับ ถัง EM ครับน้ำตาลเขาเรียกน้ำตาลอะไรอะ น้ำตาล EM จากโรงงานนะขี้น้ำตาลนะครับ ถังแบบนี้ครับถ้าเป็นถังเคมีก็ไม่ได้ครับถ้าหาไม่ได้ก็ซื้อใหม่ครับถังใบละ100ครับ ถังนี้ก็ประมาณสัก20 ลิตรครับเราก็บรรทุกมาประมาณ15 ถังครับ15 ถังแล้วถามพอไหมก็ไม่พอครับเดี๋ยวไม่พอเราก็ไปเอามาใหม่ครับ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าพื้นที่10 ไร่นี้ เขาใช้กี่ถังนะครับ เราจะไปกันเลยนะครับผมคงไปทำหน้างานโน้นนะครับวันนี้ก็มาสาธิตให้ท่านผู้ชมได้ชมว่าการรดน้ำต้นยางพาราเราทำกันอย่างไรนะครับคลิปนี้ก็คงจะล่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับ กดไลค์กดแชร์ผมจิมเนอร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบาย <laughs>